ฝนเริ่มขาดเม็ดลงนิดนึงเนาะ ยังมีเวลา น้องเขาก็ มาปีนสตอให้เหมือนเดิมนะวันนี้นะ อยู่ปลายยอดนู้นเลยเห็นไหมยังมีฝนปล่อยๆนะ แต่ก็เอาลงมาได้นิดนึงแล้วแหละวันเนี้ย นะ เดี๋ยวลองดูนู่นเห็นไหมฮะ มันหายากนะกว่าจะได้กินนะ เห็นไหม ลำบากมากนะ คุ้มนะครับ ได้กินของอร่อยๆปลอดสารแล้วก็ มีความเสี่ยงสูงอยู่นะ ในการที่จะเอาลงมาให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทานก็บอกได้นะ ก็ส่งให้เรื่อยๆอยู่เหมือนที่เพื่อนๆเห็นประจำนะว่าสตอบ้านแร่พัทลุงที่บ้านสวนลุงติ่งอ่ะ เราก็ปลูกแบบปลอดสาร มีรอยแมลงมีอะไรบ้างเม็ดโตๆใหญ่ๆเราก็คัดสวยๆไปให้เพื่อนๆนะ ก็ในแต่ละรอบเราก็พยายามจะเอาสวยที่สุดไปนะ อาจจะมี ไม่สวยบ้างหรืออะไรเงี้ยก็ตามสภาพธรรมชาติคัดสรรนะเพื่อนนะ แต่เนี่ยนะครับมันยากนะ เพราะว่าไม้ก็ยาวสุดๆนะ สูงก็สูงนะ นี่เพื่อนดูบันไดที่สูงที่สุดนะ ยังแค่ได้แค่ส่วนนี้ของต้นไม้เลยเห็นไหมฮะ แล้วต้องขึ้นไปอีกตั้งกี่ส่วนของต้นไม้แล้วก็ต่อไม้ยาวอีกนะ กว่าจะได้นะครับ วันนี้ก็ลงมาได้นิดนึงนะ เนี่ยนะ เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ กว่าจะได้สตออร่อยๆลงมานะครับเพื่อน มันไม่ง่ายนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องแพ็คอีก นะฮะเดินทางออกไปจากสวนไปส่งให้อีกนะครับมันหลายขั้นตอนนะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดกับ ให้เพื่อนๆได้ของอร่อยๆกินนะ ถ้าสนใจยังไงก็ บอกนะครับ ครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ถ่ายให้ดูตอนขึ้นสตอในวันที่ฝนก็ยังไม่หยุดให้นะครับเห็นไหมฝักเปียกๆทั้งนั้นเลยเนี่ย นะ วันนี้สวัสดีครับสตอบ้านแร่อร่อยๆที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ